ฉันเมื่อยขาเลยจ้า
มาครับวันนี้เช้าวันใหม่ วันนี้เรากำลังจะไปกันที่วัดหลงซานนะครับ ไปขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์กันสักหน่อยนะครับ แล้วเดี๋ยวต่อจากวัดหลงซานก็จะไป ดูข้าวต้มหมูกรอบก่อนว่าคนเยอะไหมถ้าคนไม่เยอะก็อาจจะกินนะครับ แล้วก็เดี๋ยวไปถ่ายตึกแดงด้วย เดินออกจาก MRT นะครับ ทางออกหนึ่งมาถึงวัดหลงซานเลยครับ ถึงแล้ว ตอนนี้ก็ถึงแล้วนะครับ วัดหลงซานเขาบอกว่าให้เข้าประตูมังกร แล้วก็ออกประตูเสือ
ไม่แต่ก็เขาก็เขียนไว้อยู่แล้วว่า entrance ทางเข้าทางออก
วันนี้ก็อากาศกำลังเย็นสบายนะครับ โอเคครับทุกคน เดี๋ยวเราเดินไหว้ตามนี้เลยครับ 6 จุด เข้าขวาออกซ้าย 1 2 3 4 5 6 โอเคจ้า
วันนี้แดดมาแล้ว
โอเคจ้ามาเราก็ไหว้พระตามจุดเนาะจริงๆเขาจะมีแนะนำอยู่ว่าไหว้เดินยังไงไปยังไงนะครับ 6 จุดด้วยกันก็เดินตามจุดได้เลยนะครับ ตอนมาไหว้เนาะ ไปซื้อเครื่องรางก่อนก็ได้ครับ มาไหนมีอะไรบ้าง ครอบครัว มันก็มีหลายแบบปลอดภัยการจราจร การศึกษานะสตรีมีครรภ์ปลอดภัยตั้งครรภ์ได้สัตว์เลี้ยง จริงๆเราออกมาข้างนอกก็ได้นะเนี่ยมา อ่ะตรงนี้ แล้วก็เนี่ยสุขภาพแข็งแรง การงานการค้าการค้าด้วยป่ะ
การงานการ ค้ามีความ
มีความสุข
โชคดี
โชคดี ความรักนี่ความรัก นี่นะครับ เราก็ดูแคตตาล็อกไปแล้วก็ จดไป แล้วนี้ต้องซื้ออย่างละสองอย่างละสองป่ะ
อย่างละหนึ่งป่ะมันก็ด้วยกันป่ะ งงอ่ะ
ไม่เคยมู ไหนๆก็มาสายนี้ละจัดเต็มไป สรุปขั้นตอนก็คือเขียนใบนี้ไปเลยมันจะมีเลขอยู่ เราสามารถดูได้จากแคตตาล็อกสแกน QR นะครับแล้วก็เขียนเลขแล้วไปให้เขาได้เลยและเราก็ได้
นี่ของเราเพียบเลย
มาเต็มเลยอ่ะโอเคเสร็จสิ้นภารกิจก็ขอให้ ขอพรสมหวังนะครับไป เดี๋ยวเราไป activate กันนะครับ
ไอ้ที่แบบคืออธิษฐานแล้ววนสามรอบเหรอ
โอเคครับ จบภารกิจวัดหลงซาน happy เดี๋ยวเราไปกันต่อครับ จากวัดหลงซานเดี๋ยวเราเดินไปข้าวต้มหมูกรอบกันนะครับว่าคนเยอะไหมถ้าไม่เยอะอาจจะนั่งกินนะครับแล้วก็เดี๋ยวไปตึกแดงโบพี่เหลานะครับ โอเคมาครับเรากำลังมาต่อข้าวต้มหมูกรอบนะครับ
นั่นแหละพี่เวียอยากกินเอาไงข้าวต้มมีหมายเลขหนึ่งเหรอ
อืม
ข้าวต้มอร่อยมาก
อร่อยใช่ไหม โอเค โอเคครับวันนี้กินสั่งหมูกรอบไปสองนะ ได้เยอะเลยเต็ม หมูกรอบอร่อยมาก ลองตับ
ตับจะเป็นแนวจืดๆอ่ะก็อาจจะต้องกินกับเนี้ยก็น่าจะโอเคนะถือว่าอร่อย
อ๋อ ไก่อ่ะ
เอาทีนี้
อืม
อร่อย
อร่อยอ่ะสรุปอร่อยอ่ะโอเคขอไปกินกันก่อนนะครับ โอเคครับกินข้าวต้มหมูกรอบเรียบร้อยคนเยอะมากนะครับแต่รอไม่นานนะครับ โดยรวมผมว่ากินได้ผมกินได้ผ่าน ลองมากินกันดูนะครับใกล้ๆวัดหลงซานนะครับ ที่หนึ่งนะครับอยู่ฝั่งตรงข้ามข้าวต้มหมูกรอบเลยก็คือ
โบพีเหลา
โบพีเหลา นะครับเป็นสถาปัตยกรรมตึกแดงๆนะเป็นเหมือนชุมชนเก่าหรือเปล่าไม่แน่ใจ
นั่นไงมันมีแผนที่
นี่นะครับเป็นแผนที่นะครับ ชุมชนตึกแดง Bopiliao History Park มาได้มาได้มาได้ นี่ครับเราไปตรงนี้
เทรลอะไรเยอะแยะเนี่ย
<laughs> เทลอีกแล้ว
เมื่อวานขาลากจนถึงวันนี้
ไป คือ <laughs> เที่ยวในเมืองชิวๆแต่ทำไมมีที่ขึ้นเขาเยอะเยอะ <laughs> อ่ะอันนี้คือ xiangshan Park
อืม
นะครับก็
หนูเดินไปทางนู้นเหรอ
ถ้า ใช่ถ้าจะมา hiking ก็ มาลงสถานี xiangshan Park ได้เลย เดินใกล้ เลยสถานีไทเป101มา สถานีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราไปเดินกัน อีกสถานที่หนึ่ง ที่จะต้องเดินขึ้นเขากันก็คือ เขาช้างจ้า ตรง xiangshan นะครับเป็นแบบนี้ครับ
กินกาแฟก่อนไหม
ใช่ มีร้านกาแฟด้วยนะครับ
แล้วเดี๋ยวขึ้นไปทางนี้เหรอคะ
ใช่แล้วขึ้นทางนี้นี่ขึ้นทางนี้ xiangshan แล้วก็มีร้านกาแฟสุดฮิต คนเยอะมาก ไปสั่งกาแฟกัน โอเค thank you มาครับไปกัน
ไปกัน ต้องบิ้วยังไง ต้องบิ้วยังไงคะ
ไปครับ
ต้องบิ้วอารมณ์ยังไง
เดินขึ้นเขาช้างกัน โอเคครับ เดินขึ้นเขาไป
โอ้ พี่เบียร์เดินขึ้นไปก่อนก็ได้นะ พี่เบียร์เดินขึ้นไปก่อนจุดเหนื่อย
เดินมาจิบกาแฟไป
โอ้ย
ชิวๆ
ชิวที่ไหนดูนะ ฉันเมื่อยขาเลยจ้า โอ้ย
รถ
โอ้ย ตุดไม่ได้จะไปไหนตุดจะพัก โอ้ย
ต่อเนื่องต่อเนื่อง
ไหนยังไม่มีจุดพักเลยอ่ะตัวเอง
เนี่ย
ยืนพักตรงนั้นแป๊บนึง ไปยืนพักตรงจุดตรงนั้นไหม มันจะได้ไม่เกะกะเขา โอ้ย โอ้ย ไป
ไปจ้า สูงเหมือนกันนะเนี่ย ทำเป็นเล่น
ได้นับขั้นมาไหมพี่เบียร์น่ะ
ไม่ว่าจะนับขั้นเลยเอาเป็นว่าให้ขึ้นให้ได้ก่อนนี้
ถึงยังอ่ะ ยังไม่ถึงอีกเหรอ
ยังสูงอยู่
โอ้ย ใกล้กว่าดอยสุเทพอีกเหรอ ใกล้กว่าดอยสุเทพอีกเหรอ
น่าจะเป็นอย่างนั้น
ไม่มีที่พักเลยเหรอพี่เบียร์ น้องไม่ไหวแล้ว <laughs> น้องเหนื่อย โอ้ my god
จริงๆคือสูงมากนะ
ค่อยๆเดินไป
สูงโคตร สูงโคตร
พี่เบียร์ไหวหรือเปล่า
ไหว สูงจริงครับทุกคน เหนื่อยอยู่
นี่ดอกไม้ริมทาง
ดูหน้าดิหน้าคน หน้าแมวไหวไหม
ตรงนี้ไม่ชันแล้วแต่ว่าเดี๋ยวมีชันอีกไหม
นี่ไง อันนี้ถึง viewpoint เหรออันนึงใช่แต่เหมือนต้องขึ้นไปอีกนี่
แล้วเราจะชมวิวอ่ะ
รถ เห็นไหม เห็นวิวยังเห็นวิวยัง เห็นวิวยังครับ เห็นวิว101ถึงที่ถ่ายวิวแล้วครับ ตรงนี้ เดี๋ยวจะเห็นไทเป101ครับ
ยังชันอีกเหรอพี่เบียร์
มีขึ้นไปอีก แล้ววิวไทเป101ครับ โอเคถึงแล้ว viewpoint เขาช้างนะครับจะเห็นตึกไทเป101นะครับตรงนี้ จริงๆมันขึ้นไปได้อีกนะนี่ปึ๊บ แต่ผมพอแล้วเหนื่อยแล้ว แค่นี้แหละเดี๋ยวลงแล้วครับครับไหนดอกไม้ป่า
ซูมเลยซูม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 
นี่เหรอดอกไม้ป่า
มันไม่รู้ดอกอะไร นี่ซูมไปนั้น เห็นหนอนไหมตัวนั้นอะ
ในใบไม้นะ
ไม่ใช่ใบนั้นที่ดอกเลยนั่นอะหนอนตัวใหญ่นั่นอะ
อ๋อ เฟิร์ไปละโอเค ไปครับ เราก็เอาแบบพอประมาณไม่งั้นเดี๋ยวเหนื่อยกันไปเราเดินกันมาเยอะแล้ว
เดี๋ยวตั้งแต่เมื่อวานละ
<laughs> ใช่จริงๆมันขึ้นอีกแต่เราเท่านี้แหละ <laughs> พอละเราเหนื่อยแล้ว เนี่ยครับ you are here เราอยู่ตรงนี้เดี๋ยวเราต้องเข้าใจว่าเราขึ้นมาจากทางนี้นะครับแล้วก็วิ่งมาถึงจุดที่เป็น ถ่ายรูป101เนาะ แล้วเดี๋ยวเราวนกลับไปแล้วพอจริงๆมันไปได้อีกเยอะเลยนะเนี่ย โอเค ลงจ้า แต่วันนี้วันเสาร์มีคนมาเดินเยอะเหมือนกัน มาเดินเยอะมากเลยครับ ถือว่าออกกำลังกาย โอเคครับทุกคน กลับมาแล้ว ถึงแล้วครับข้างล่าง ลงมาแล้วจ้าเรียบร้อย เดินเขาเบาๆ <laughs> เบาจริงหรือเปล่าไม่รู้
เบาตรงไหนนะ